วันนี้จุนจะมาพูดถึงนักสร้างเครือข่ายร้อยล้านบาท พูดถึงคุณพิเชษฐ์ศรีพลังนะคะ เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับ Dimond Grand Paradise สามารถทำกำไรในธุรกิจกิฟฟารีน ร้อยสิบล้านบาทนะคะ ที่เขาทำมาประมาณ ยี่สิบ ปีได้ เขาก็พูดถึงกิฟฟารีนว่า งานกิฟฟารีนเนี่ยไม่ใช่งานขายนะ เป็นงานที่สร้างเครือข่ายผู้บริโภค สมมุติว่าเราเนี่ยไปชวนคนแค่สิบคนใช่ไหมคะ แล้วคนที่เราชวนสิบคนนั้นน่ะ ก็จะไปชวนคนต่ออีก คนละสิบ คิดดูค่ะว่าคนในเครือข่ายเราก็จะมีทั้งหมดร้อยคนใช่ไหมคะ แล้วถ้าร้อยคนนั้นน่ะไปชวนคนต่ออีก คนละสิบคนนะคะ ก็จะมีคนในเครือข่ายทั้งหมด หนึ่งพัน คน แล้วคน หนึ่งพัน คนนั้นน่ะ ก็ไปชวนคนอีกคนละสิบคน ก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น คนที่อยู่ในเครือข่ายของเรานะคะ ที่จุนดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งของคนคนหนึ่งเนี่ย เขาทำกิฟฟารีนแค่สี่เดือน เขามีคนในเครือข่ายทั้งหมด เจ็ดพัน คน คือแบบ เขา เขาสร้างเครือข่ายได้เร็วมากในระยะเวลาอันสั้น เพราะว่าเขามี มีคนจำนวนมากนะคะ นี่แหละมันเป็นข้อดีของการทำธุรกิจเครือข่าย คือมันสามารถเพิ่ม เพิ่มสาขาย่อยของเราเนี่ยได้แบบทวีคูณเนาะ มันก็เลยทำให้รายได้เราก็เลยเพิ่มแบบทวีคูณ แบบสิบไปร้อย ร้อยไปพันไปหมื่นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราทำงานปกติของเราเนี่ยรายได้มัน มัน มันก็จะไม่ทวีคูณมากใช่ไหม แบบอย่างเช่นทำงานประจำเนี่ยก็จะเพิ่มปีละพัน ปีละร้อย อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้รายได้เราเนี่ยมีอยู่อย่างจำกัด ก็เลยทำให้เราต้องใช้อย่างจำกัดเช่นกัน แผนการตลาดของกิฟฟารีเนี่ยก็จะจ่ายผลตอบแทนที่มากที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ คนที่ทำกิฟฟารีนไม่ได้เนี่ยก็คือมีอยู่สองข้อก็คือไม่รู้ว่าทำแล้วมันได้อะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง วิธีการของคุณพีรเชษฐ์เนี่ย ก็คือเขาเนี่ยจะเปิดห้องอบรม วิธีการสร้างเครือข่าย หรือว่าการสปอนเซอร์นะคะ สอง เขาเปิดหลักสูตรอบรมพื้นฐานเบื้องต้น เพื่อให้เราเนี่ยทำความรู้จักกับสินค้าแล้วก็วิธีคิดในการสร้างเครือข่าย แล้วก็การทำตลาดแบบออนไลน์นะคะ การทำตลาดแบบออนไลน์ก็คือการทำเพจ Facebook การขายบน Shopee Lazada อย่างเงี้ยค่ะ การไลฟ์สด การทำ YouTube อย่างเงี้ยค่ะ ปัญหาที่เจอในคนทำกิฟฟารีนก็คือ ไม่รู้ว่าเราจะไปชวนใครดี ชวนคนไม่เป็นนะคะ แล้วก็คนที่เราชวนเนี่ย ก็ไม่ซื้อสินค้าใช้ แล้วก็ไม่มีคนสนใจทำธุรกิจ แล้วก็เดินตามเรานะคะ อันนี้คือปัญหาของกิฟฟารีนใช่ไหมคะ ปัญหาที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็คือ ปัญหาการเงิน เงินไม่พอใช้ ปัญหาครอบครัว ทะเลาะกัน ปัญหาในที่ทำงาน เราก็มีปัญหาส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหม เราก็คิดว่าเราจะไปเอาปัญหาของกิฟฟารีนมาเพิ่มทำไม แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าเราทำกิฟฟารีนเนี่ย ปัญหาของกิฟฟารีนเนี่ย ถ้าเราแก้ได้เนี่ย เราก็จะสามารถแก้ปัญหาทุกๆปัญหาในชีวิตเราได้เหมือนกัน ทั้งครอบครัวการเงินการงานนะคะ จุนเชื่อว่าคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าตัวเองน่ะสามารถประสบความสำเร็จได้ สามารถรวยเหมือนคนอื่นได้ ถ้ามาเสียเวลาฟังคลิปนี้แล้ว ทุกคนก็สามารถเป็นเศรษฐีได้เหมือนกันค่ะ